ครับขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม ใน กระดานนี้นะครับ เราก็มาเจอกับเกมการเล่นระหว่าง AI กับผู้เล่น PlayOK เหมือนเดิมนะครับ นั่งฝั่งสีแดงเป็น AI นะครับ นั่งฝั่งสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มรับชมดีกว่าครับว่าในกระดานนี้จะมีช็อตเด็ดช็อตไหนให้เราได้เป็นกรณีศึกษาแล้วก็เอาไว้รับชมเพื่อความเพลิดเพลิน สนุกสนานนะครับ คิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับ นักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับผม เอาละครับเปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับ ผู้เล่นหมากขาวนะครับ ผู้เล่นโอเคเรียกเดินโคนขึ้นมา AI ก็ ขึ้นโคนเช่นเดียวกันครับ จังหวะนี้ ดูกันว่าจะเซตทรงเป็น รูปแบบไหน AI ครับ ทิมเบี้ยขึ้นมาเลยครับผม หมากขาวสวนขึ้นไปครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ในกระดานนี้ แต้ม 2,200 ครับ ส่วนผู้เล่น PlayOK 1,500 ครับผม ครับจังหวะนี้ขึ้นโคน ต้องบอกไว้ก่อนครับว่า AI ในกระดานนี้นั้น เปิดโหมดสังหารครับผม จะมาดู AI เปิดโหมดสังหารว่าจะดุแค่ไหนครับ ขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ปูเบี้ยกลางกระดานขึ้นมาครับ ทำทรงเหมือนจะเป็นม้าเทียม ครับเม็ดซ้ายครับสำหรับ ผู้เล่น PlayOK เป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ AI ขึ้นมา เลือกปูเบี้ยปีกซ้ายครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ครับ กินตัดเข้ามาครับทำลายหน้าเบี้ย บังคับให้ผู้เล่น PlayOK นั้นจำเป็นต้องเอาเบี้ยในกินออกนอกครับผมโอ้โห หน้าขุนเปิดครับสำหรับผู้เล่น PlayOK AI มีแผนการอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเรามารับชมกันครับ มาดูวิธีการถอดหมากบุกเข้าโจมตีของ AI กันครับในกระดานนี้ เอาครับปิดหน้าขุนไว้ก่อนครับสำหรับหมากขาว AI ทิมเบี้ยไหมครับ ขึ้นขุนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK โอ้โห พังหน้าเบี้ย AI ผู้เล่น PlayOK เข้ามาอีกครับสำหรับหมากแดงของ AI กำลังคิดอะไรอยู่ครับ AI เดี๋ยวเรา มาชมกัน เลือกเดินโคนครับ AI เล่น POK ครับ โดดม้าเข้ามาเทียม แหมเกือบตั้งหลักไม่ทันครับสำหรับผู้เล่น POK ครับ AI เปิดฉากบุกตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้ครับ จะเป็นยังไงครับสำหรับผู้เล่น POK เดี๋ยวเรามาชมกัน นะครับ AI ครับ บุกตีปีกซ้ายเข้ามาครับ ทิ่มเลยครับผม AI ยังไม่กินครับ AI เลือก เสริมโคนขึ้นมาครับ เล่น POK ครับได้จังหวะผูกเบี้ย โอ้โหเอาละครับจังหวะนี้ AI ครับเดินเรือกดขุนไว้เลยครับอย่างนี้ครับ ดูว่า AI นั้นจะถอดหมากผู้เล่น PK ด้วยวิธีไหนให้เราได้ดูกันครับในกระดานนี้ เอาละครับโอ้โหจะผ่านโคนผ่านเม็ดมาได้ยังไงครับเรือของ AI จังหวะนี้ผู้เล่น PK เลือกเดินเรือมา เส้นนี้ครับ เอ๊ะจะทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอ้โห ขึ้นเป็น ม้าเทียมมาตรฐานครับสำหรับ AI จังหวะนี้ปูเบี้ยปีกขวาของผู้เล่น PK เข้าไปครับ ชิงจังหวะกินตัดครับ พยายามเปิดหน้าขุนครับสำหรับ AI ใช้อะไรกินครับ เลือกใช้โคนกินครับ เอาละครับ จังหวะนี้ AI กินตัด เข้ามา โอ้โหใช้อะไรกินครับเลือกใช้ม้าโดดขึ้นไปกิน กลางกระดานนั้น ตายกันหลายศพครับเอาละครับ เลือกเฉียงเม็ดขึ้นมาทิ่มม้า ม้าบอกอยู่ทำไมครับ กลับมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK เปิดหน้าขุนครับ สำหรับ AI ครับเลือกต่อโคน จังหวะนี้ ขุนเริ่มที่จะ อยู่ไม่ดีครับดูว่าผู้เล่น PK จะหลบขุนหรือเปล่าครับจังหวะนี้นะ เลือกครับย้ายเรือมาผูกโคน เอาครับ มาเพื่อแลกอยู่แล้วครับสำหรับโคนตัวนี้ครับ ใช้เรือกิน AI ก็พยายาม บุกซ้ายทีขวาทีครับ จังหวะนี้กินไม่ได้ครับ เรือขาดอยู่ครับผม เอาไงครับสำหรับผู้เล่น POK จะจัดการโจทย์นี้ยังไงครับเนี่ย เลือก เดินเบี้ยขึ้นไปครับเฉยๆดูดิครับความดุโดดม้ามาจับอีกครับเนี่ย เป็น POK AI เริ่มถอดหมากเข้ามาแล้วครับ ทิ่มไล่ม้าเข้าไปอย่างนี้ โดดม้ามาโอ้โหทำค่าครับ มีแต้มทำค่าครับจังหวะนี้ สวยจริงๆครับ แหมดูเลยครับจังหวะ โครงสร้างของมาฝั่งสีแดงนั้นค่อนข้างที่จะ สัมพันธ์กันครับผมจังหวะนี้ ร้ายกาจจริงๆครับ AI แสบมากครับ ผู้เล่น POK บอกว่า มาได้ยังไงครับเนี่ยแต้มนี้ โอ้โหจำใจต้องหลบครับม้า ต้องหลบม้าก่อนครับขุน โอ้โหเข้ามาได้ยังไงครับเนี่ย AI นั้น วิเคราะห์หมากค่อนข้างที่จะลึกมากเลยนะครับ กินเข้าไปครับ เรามาเอาใจช่วยผู้เล่น POK ด้วยกันครับผม เอาละครับเสริมม้าขึ้นมาอีกครับสำหรับหมากแดง จังหวะนี้ครับจะเอาเรือไปเล่นครับใช้โคนผูกเบี้ยริมกระดานไว้ก่อนครับ มาอีกแล้วครับม้าโอ้โหแต้มนี้ ลุกไปหนึ่งที จะเอาเม็ดฟรีอีกดูซิ AI ใจร้ายจริงๆครับ ถ้าเราเล่นกับ AI ผมก็อ่อนใจเหมือนกันครับเจออย่างนี้เข้าไป ใช้เรือกินครับจังหวะนี้ เป็นไงครับจับม้าอีกจังหวะนี้ โอ้โห โคนขาดอีกครับเนี่ย ดูการถอดหมากของ AI นั้นหลายชั้นมากเลยนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเยาวชนที่เข้ามาดู หมากรุกไทยในกระดานนี้มากเลยครับผมสำหรับกระดานนี้นะครับ โอ้โหใช้กินครับ ต้องยอมทิ้งม้าครับ ม้ามี2ตัวโคนมีตัวเดียวครับต้องเก็บโคนไว้ ใช้งาน ถอยม้าครับโอ้โหเอาละครับ จะไปยังไงครับ AI จนตอนนี้ผู้เล่น POK นั้นถอยหมากมาริมกระดานติดเส้นขอบเลยครับผมแหม AI ยังไม่พอหนำใจครับ บีบกดโคนเข้าไปอีกไงล่ะจะกินโคนครับ ใจร้ายจริงๆครับ ปล่อยโคนนะครับสำหรับผู้เล่น POK โอ้โห ไม่กินด้วยครับผมหลบเลือกหลบขุนมาตำแหน่งนี้ จังหวะนี้ครับกินตัดเข้าไปเลยครับสำหรับ ผู้เล่น POK โอ้โห ปล่อยเรือเลยครับผมเนี่ย บอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วโอ้โห คงจะเริ่มถอดใจครับหรือว่าเริ่มเล่นหลุดครับจังหวะนี้ AI บอก เสร็จครับ เป็นใครโดนอย่างนี้ก็อ่อนใจครับผม จังหวะนี้ครับ ถอยกลับมา โจมตีโคน แต้มนี้ครับสำหรับ AI ครับปิดฉากด้วยแต้มนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับผมสำหรับ คนที่เล่นชำนาญคงจะเห็นแต้มนี้ครับคือแต้มรุกจนนั่นเองครับ AI เดินเรือมาฟาด ทำรุกจนที่จุดนี้นะครับผม รุนแรงแล้วก็รวดเร็วจริงๆครับสำหรับการทำรุกจนของ AI ในกระดานนี้นะครับ เป็นการทำรุกจนสอดประสานกันระหว่างเรือ2ตัวแล้วก็ม้านะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ขุนอยู่จนกระดานจริงๆครับผมเนี่ย ร้ายกาจจริงๆครับ ก็มีหลายช็อตที่เป็นกรณีที่น่าศึกษามากตั้งแต่เปิดกระดานมาเลยนะครับ กลางกระดานก็ยิ่งสนุกใหญ่ครับผม AI เริ่มถอดมา ทีละชั้นทีละชั้นให้พวกเราได้ดูกันนะครับผมในกระดานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่ยอดเยี่ยมครับแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่รักแล้วก็เริ่มต้นในการฝึกเล่นหมากรุกไทยนะครับผมโดยเฉพาะเยาวชนนะครับผม ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้เล่น POK ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุก สู้หมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็ สร้างสรรค์รูปแบบเกมการบุกการรับให้พวกเราได้รับชมกันอย่างสนุกสนานแล้วก็มีสาระความรู้มากๆเลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ รุก Channel แล้วก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ